อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีคลิปนี้สิมาเฮ็ดอิหยังคลิปนี้สิมากินมะเขือเทศราชินีว่าซั่น มะเขือเทศจิ้มแจ่วพริกเกลือจิ้มพริกเกลือ น้ำลายแตกบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่อ้วนเห็นมันงาม เออเราไปเฮ็ดงานหม้องเราผ่านไปเฮ็ดงานเราเห็นมันงามเราละซื้อมาฝากข้อยยังว่า อื้อหือ แซ่บผู้ใดมากินมะเขือเทศ โอ้ยเดี๋ยวเด้อ <laughs> ลืมปิดโรงสี อืม ผู้ใดบ่มักกินก็เลื่อนปื๊ด อืม ข้อยสิบีบเอาในมันไปปลูกอยู่ อืมสุดยอดแซ่บ โควิดมารอบนี้นะซะแม่นยากไปเบิดซุแนวอีหลีเนาะ อืม สิไปไสมาไสก็ยาก สิเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดยาก อืม งึดหลาย ติงคิงก็บ่ได้ โควิดมารอบนี้ บ่แม่นสิมาแต่โควิดเด้อข้อยว่า ข้อยว่าคนสิได้โรคเพิ่มพู้นข้อยว่า อีหลีเดะหมู่เจ้าว่าคือข้อยบ่ โรคประสาทแหน่ โรคหวาดระแวงแหน่ ได้ตื่มเดะหมู่เจ้า <laughs> ได้ของแถมมาอีก อืมอืมย้อยย้อย แต่กี้เห็นแต่เขาเจ้าว่า คนสมัยซุมื้อนี้ใส่หน้ากากเข้าหากัน ใส่อีหลี อื้อห่าลางเทื่อเว้ากันก็บ่รู้เรื่อง จักว่าอิหยัง อยู่ในปากพู้นบ่ได้ยินคาคาแมส แซ่บเด้อข้อยว่า คันข้อยนั่งกินเล่นเล่นกินอีหลีนี่กินเบิดเป็นนี่พู้นเด้พี่น้อง เอ้อ ยุงกัด เบิ่งเวลาจักนาทีแล้ว หือ อืม โอ้โห แตกกระจายครับพี่น้อง โอ้ย เสียงลูกแมวฮ้อง บ่แม่นลูกแมวหรอก เนี่ย โอ้ยเนาะ เสียงแมวเพิ่นฮ้อง อืม เอ้อ บ่กัดดอก อื้อ ย้านน้ำแตก พ่อใหญ่อ้วนซื้อมาจักบาทหมู่เจ้ารู้อยู่บ่นี่ เบิดนี่นะ ถาดใหญ่ใหญ่นี่ เลาบอกข้อย อือ ซื้อมาเบิดนี่ ซาวบาทเลาว่า เพิ่นเถียงกัน สงสัยเถียงกันคือ โอ้ย แซ่บอีหลีเด้พี่น้องอืมผู้ใดมักผู้ใดบ่มักก็อื้อผู้ใดว่า อ๋ออืมโอ้ย ยำไปน้ำแตกไปโอ้ย บ่แม่นน้ำลายเด้อน้ำมะเขือเทศยามกัดแล้วมันแตกแจ๊กแจ๊กแจ๊กพู้นเรียนไปทั่วทีปทั่วแดน อืม โดนแล้วหนีดอก มาสูเหลเรื่องโควิด โอ้ข้าแต่กินเรื่องแม่มังกรเจ้าหน้าที่แล้วโว้ย หนีดอกโดนแล้ว แซ่บอีหลีเลย แซ่บ โอ้ยแซ่บก็หาละหนีหาละแล้วว่าติ อืม สิไปกินเล่นๆต่ออยู่ เอ๊ะ มันมดหรือมันยุงโอ้ยมด อยู่ดีมีแรงอยู่แดงมีฮีปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดสิบเก้ารวยเฮงปังลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอย่าลืมไปไสมาไสแมสแมสเจลล้างมือ อืมป้องกันไว้